อาชีพเสริมเพื่อความสุขและความสำเร็จ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจลุกขึ้นมาลุยประกอบอาชีพเสริมกันนั้น คุณควรต้องรู้ตัวก่อนว่า ทางข้างหน้าชีวิตต่อไปนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่บอกได้คำเดียวว่าคุณจะมีความสุขมากๆ มีอิสระเสรีเหนืออื่นใด หลังจากในแต่ละวันต้องทำงานเลี้ยงชีวิตภายใต้กรอบของคนอื่น งานอาชีพเสริมนี้เป็นงานที่คุณกำลังจะทำมัน ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างสูงพอสมควร มันอยู่ที่ตัวคุณทั้งสิ้น ถามตัวเองก่อนว่า คุณพร้อมและมีคุณสมบัติพิเศษแล้วหรือยัง ตอบคำถามเหล่านี้ก่อนเพื่อตรวจสอบความแน่ใจ ว่า คุณพร้อมและเหมาะกับการทำงานอาชีพเสริมนี้หรือยัง 1. คุณรู้สึกเบื่อทุกวัน แค่คิดก็หมดแรง เมื่อต้องลุกไปทำงานเดิมๆ ที่เดิมๆ เจ้านาย ผู้ร่วมงานคนเดิมๆ ในเวลาว่างขอเป็นตัวของตัวเองเถอะ 2. รายได้ที่ได้รับทุกเดือนรู้สึกมันน้อยเกินไป และรู้สึกว่าจะไม่พอเพียงกับค่าใช้จ่าย 3. งานที่ทำดูแล้วว่า อนาคตข้างหน้าสั่นคลอนแน่นอน หรือดูจะรุ่งริ่งทุลักทุเลพอสมควร 4. คุณเป็นคนพร้อมที่จะสู้งานหนักเพื่อตัวเอง และสู้เพื่อคนที่คุณรัก 5. คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร ขนม การบริการ งานศิลปะ การเกษตร และอื่นๆ และเชื่อว่าคุณจะทำให้มันเป็นเงินขึ้นมาได้ 6. หัวใจคุณเกินร้อยสำหรับการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ดีกว่า ถ้าคุณตอบคำถามได้ว่า ใช่ เพียงข้อเดียว ก็ให้รู้เถอะว่าคุณมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมในการที่จะมาเป็นผู้ประกอบอาชีพเสริมแล้ว อย่าไปทนกับสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี อนาคตและชีวิตของคุณ คุณเลือกเองได้ อย่าให้ใครหน้าไหนทั้งสิ้นมาบงการ